รอบ เชิญท่านจาตุรงค์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมมีความกังวล นะครับโดยเฉพาะ มาตราที่ท่านคุณหมอชลน่านแล้วก็หลายท่านพูดถึงก็คือนะครับ42นะครับ/6/5เนี่ยนะครับซึ่งต้องเรียนว่า เราต้องเรียนว่า ทำไมในเมื่อท่านประธานก็ยังบอกว่าวิธีอื่นเนี่ยยังไม่ทราบ แล้วถ้าเกิดเราคิดวิธีอื่นได้เนี่ย เราเอากลับเข้ามาพิจารณาร่วมกันว่ามันจะต้องเป็นในหลักการของที่ท่านประธานบอกคือโดยตรงและลับ ถ้าเกิดว่าเอามากลับมาพิจารณาแล้วในสมาชิก รัฐสภาเรามองเห็นว่าเห็นดีเห็นด้วย นะครับแล้วรับแล้วก็มีประโยชน์ซึ่งวิธีที่3วิธีนั้นน่ะผมคิดว่านั่นก็เหมาะสมแล้ว ดังนั้นกังวลว่าถ้าเราเขียนเกินไปเนี่ย มัน ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่สบายใจเลยนะครับ แต่ถามท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานว่าถ้าเราตัดทิ้งมาตราตรงนี้ไม่เขียนเนี่ย มันกระทบมาตราอื่นๆที่เราอภิปรายไปแล้วหรือไม่ แล้วก็ในคณะ กรรมาธิการเนี่ยได้คุยได้อภิปรายได้มีการมีโหวตมีเสียงคัดค้าน แล้วก็มีโหวตผ่านกันหรือว่า ไม่ได้คัดค้านเลยหรือยังไงนะครับต้องเรียนว่าตรงนี้เนี่ยผมมองแล้วว่าถ้าเราตัดก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็แถมยังทำให้ชัดเจนแล้วก็โอกาสที่จะมองว่าถ้ามีเจอวิธีใหม่ก็เอามาคุยกันเอามาพิจารณากันไม่ใช่เฉพาะทางกกต.เดียวสภาต้องรับรู้ด้วยว่ามันโปร่งใสเที่ยงธรรมแล้วก็ต้องถือว่าโดยตรงและลับนะครับก็เป็นความกังวลว่าเรียนถามว่าสามารถตัดแล้ว ไม่เกิดผลประโยชน์ได้หรือไม่ครับไม่เกิดกระทบกระเทือนจากอันแรกได้ไหมขอบคุณครับ